ำมันจมูกข้าวน้ำมันรำข้าวไม่ต้องบรรยายคุณเก่งกว่า แต่เรามีมากกว่าคุณถึงสามเท่านะคะ gamma oryzanol นะคะ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ พี พี เอ็ม นะคะ ใช้วิธีการสกัดแบบ หีบเย็น คือเขาเรียกว่า super critical fluid มันแบบว่าทั้ง solid fluid liquid คือทั้งแข็งทั้งเปียก นะคะ เป็นหลายๆรูปแบบ สามรูปแบบพร้อมกัน กดมันให้ คือเขาใช้แรงดันที่เขาเรียกว่าเทคโนโลยีขั้นสูงแรงดันปื๊ดขึ้นไปให้มันขึ้นแบบนั้นปุ๊บบีบปุ๊บเลยออกมากลายเป็นน้ำมัน คือ condense สารอาหารมันถึงได้ พี พี เอ็ม ขนาดนี้ค่ะ นะ แล้วต้อง freeze dry ถั่งเช่าเหมือนกันนะทำคล้ายๆกัน แล้วก็เห็ดหลินจือทำคล้ายๆกัน เพราะมันรู้แล้วมันได้สารอาหารที่ โอ้โห เข้มข้นที่สุดเลย ถึงได้กิโลนึงมัน ราคามันต่างกันลิบโลก แต่ก็ทำมาให้ด้วยราคานี้ เท่าไหร่นะคะ Nutrifix เรา หกร้อยห้าสิบ มันไม่ใช่ชนะกันแค่ตรงนี้นะ มันชนะกันที่เห็ดหลินจือ สปอร์เห็ดหลินจือคืออะไร รู้จักเห็ดหลินจือกันแค่ไหนเอางี้ก่อน ได้ยินใช่ไหมคะ ได้ยินว่าโอเคเห็ดหลินจือมันก็อยู่ในกระแสอยู่ในกระแสสุขภาพ กระแสสุขภาพที่ขายเรื่องเห็ดหลินจือเนี่ยอย่างต่ำก็กล่องละ สองพันสองร้อย แต่สปอร์เห็ดเนี่ยต่ำที่สุดคือ สี่พันสี่ร้อย แพงที่สุดหลายหมื่นบาท โซทำได้ที่ หกร้อยห้าสิบ สามสิบ เม็ด สปอร์เห็ดหลินจือคือสารอาหารที่เข้มข้นติดอยู่ใต้ดอกเห็ด จึงเก็บเกี่ยวมาได้ แล้วก็มาทำคล้ายๆกับเมื่อกี้ สกัดแบบ super critical อีกเหมือนกัน แต่เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ต้อง freeze dry ให้เย็นเจี๊ยบ เอาเอาสปอร์มาอยู่บนถาด ทำให้แข็งปุ๊บในวินาทีเดียวกันนั้น แล้วก็ไปเขาเรียกอะไรไปป่นให้กลายเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วบีบออกมาเป็นน้ำมัน นะคะ โครงสร้างต้องเปลี่ยนโครงสร้างแบบในระยะเวลาที่สั้นมากทำให้รักษาฟอร์มของสารอาหารไว้ได้ นะคะ จึงผลลัพธ์ของเห็ดหลินจือ เห็ดหลินจือมีสำหรับเรื่องภูมิต้านทานและหัวใจกับตับ สำคัญที่สุด ภูมิต้านทานเราจะสมบูรณ์มากๆ ถ้าเราได้ รับสารที่มีในเห็ดหลินจือ ดูนะคะ ก่อนรับประทานนี่คือโครงสร้างของเซลล์ ที่มีออกซิเจนไม่เพียงพอเซลล์เป็นไงเซลล์ระเบิดเลย แหลมๆเต็มไปหมดเลย หลังรับประทานสวยไหมคะ อยากเป็นยังไงคะ นี่ถ้าข้างในเป็นอย่างนี้ข้างนอกก็พอกันอะเยิน <laughs> ถ้าข้างในสวยๆข้างนอกก็พอกันนิ่งเลย นะคะ นี่เหมือนกัน เนี่ยสารเจอร์เมเนียมที่ใช้ในนี้เห็นว่าเมื่อเรามีสารเราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงความสวยของรูปฟอร์มของเซลล์แล้วเนี่ยสมบูรณ์มาก นะคะยิ่งได้พลังงานยิ่งทำงานได้เร็วนี่นี่อันนี้น่ากลัวอันนี้เป็นทุเรียนเลยถ้าข้างในเป็นทุเรียนข้างนอกเป็นอะไร เป็นทุเรียน ผิวเป็นทุเรียนคือ หนามมันแหลมมากคือเซลล์มันไม่สวยอะค่ะ ก็หลังรับประทานก็จะเห็นเซลล์สวยๆ ก็จะได้ผลลัพธ์ของ ภูมิต้านทานของร่างกายคือเรื่องของ เม็ดเลือดขาว เม็ดเลือดขาวคือเม็ดเลือดขาวจะสมบูรณ์มากๆถ้าได้โครงสร้างของ เห็ดหลินจือเข้าไป เซลล์มะเร็งนี่เขาพิสูจน์กันในหนูนะเซลล์มะเร็งในท้องของหนูใช้แค่ดอกเห็ดหลินจือธรรมดาเนี่ยทั้งดอกเอาไปต้มต้มน้ำอยู่สักระยะเอาออกมาสองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมฉีดเข้าไปในท้องหนูทิ้งไว้ไม่นานพอมันหมดไปมันก็ต้องย่อยเองของมันหมดไปมาตรวจเซลล์เซลล์ยุบตัวลงแต่ใช้ห้าร้อยมิลลิกรัมฉีดเข้าไปในท้องหนู ไม่ถึงสามวันเซลล์มะเร็งตายหมด สมบูรณ์ที่สุดในเรื่องโครงสร้างของนี่แค่ เอาดอกเห็ดหลินจือไปต้มนะของเราเป็นสปอร์เห็ดนะคะก็คูณค่ากันเอาเองว่าไม่รู้กี่เท่านะคะยิ่งมีมากยิ่งได้มากยิ่งเข้าไปมากยิ่งได้มากววิธีการวิจัยของโซเนี่ย วิจัยถึงขั้นคล้ายๆโครงสร้างของยานะยาคือเขาวิจัยแบบนั้นเพราะว่าเขาเป็นเคมีมันต้องมาดูว่าใช้เท่าไหร่ที่น้อยที่สุดแล้วเห็นผล แต่เขาก็จะรู้ว่าใช้ไปมากขึ้นมากขึ้นและต่อเนื่องกันแบบไหนจึงต้องหยุดใช้นะคะหรือใช้ได้แค่ระยะหนึ่งแล้วต้องเลิกใช้นั่นคือโครงสร้างของเคมีในเชิงของยาโซวิจัยแบบนั้นเพื่อให้รู้ว่าคุณเนี่ย ทิปแนะนำถ้าทานทั้งเซตไอโครงสร้างพื้นฐานของทิปของโซก็คือฮอร์โมนหญิงชายเจลสองสีฮอร์โมนหญิงชายวันละเม็ดเจลสองสีวันละซองโบ Nutrifix สองเม็ด แค่นี้พอแล้ว นะคะแต่ถ้าคุณมีภาวะสุ่มเสี่ยงของโรคคุณทานมากขึ้นต่อเนื่องได้จนตลอดชีวิตคุณไม่มีอาการที่ว่าเป็นสารตกค้างอยู่ในร่างกายหรือมากเกินไปไม่มีค่าของการรับสารที่มากเกินไปเพราะเราวิเคราะห์เป็นแบบ cell line แบบเมื่อกี้ cytotoxin ไม่มีการเกิดของสารเคมีที่เป็นคุณเขาเรียกว่าอะไร เป็นโทษร้ายแรงกับร่างกายใดๆทั้งสิ้นตรวจสอบกันขนาดนี้เพื่อให้เรามั่นใจจริงๆว่าไม่ว่ามากที่คุณต้องถูกสอนว่าต้องทานเยอะๆของโซไม่ต้องทานเยอะๆถ้าเป็นธรรมชาติก็คือแค่ไหนแค่นั้นแล้วรู้เลยว่าประคองคุณได้ตลอดชีพนะคะแต่ถ้าคุณมีภาวะสุ่มเสี่ยงของโรคเพิ่มเข้าไปต้องเพิ่มเพราะว่าไม่งั้นเราสู้ไม่ไหวเพราะมันเซลล์มันแตกตัวอย่างที่บอก นี่คือความมั่นใจที่เกิดอีกนิดนึงขอเสริมเรื่องน้ำมันจมูกข้าวรำข้าวกับเห็ดหลินจือ เราจะต้องรู้เรื่องไอ้ที่เปลี่ยนไขมันเลวเป็นไขมันดีอยู่แล้วถูกไหมคะ โครงสร้างอันนี้ที่ว่ามัน พี พี เอ็ม มากกว่าเนี่ยแล้วการสกัดในรูปแบบเทคนิคที่สูงกว่า จะทำให้เห็นว่าไขปกติเลือดเราจะต้องผลิตมาที่ตับ ตับจะต้องผลิตโปรตีนโปรตีนหนึ่งตัวไขมันสามตัวเป็นสี่ตัวแบบนี้ ผลิตแบบนี้เรื่อยๆตลอดเวลา นี่คือโครงสร้างของเลือดที่จะออกมาจากไขไขกระดูก แต่พอเราได้รับน้ำมันดีๆ จากน้ำมันเห็ดหลินจือกับน้ำมันจมูกข้าว มันจะเปลี่ยนไขมันสามตัวเหลือไขมันตัวเดียวแล้วกลายไปเป็นโปรตีนสามตัว คุณจะเห็นความ firm ของร่างกายของคุณ และคุณจะเห็นการ lean ของคุณ คือเซลลูไลท์คุณจะไม่มีพุงคุณจะไม่ย้อยผิวพรรณคุณจะเปล่งปลั่ง ผิวคุณจะสวยงามออกมาเป็นน้ำมันและเลือดผิวจะนุ่มเด้ง นี่คือผลลัพธ์ออกมาที่ความสวยข้างนอก จะเห็นสรีระที่ครบถ้วนสมบูรณ์จากข้างในด้วยความแข็งแรงของทั้งโครงสร้างของเรา